หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา อีลอน มัสก์ เจ้าของกิจการ Twitter ประกาศว่าจะเปลี่ยนสัญลักษณ์ของ Twitter จากรูปนกสีฟ้าไปเป็นรูปตัวอักษร X ทำให้ต้องเปลี่ยนชื่อแพลตฟอร์มและชื่อบริษัทเป็น X แต่ดูเหมือนว่าแผนการดังกล่าวจะไม่ราบรื่นในญี่ปุ่น เพราะหาก Twitter Japan เปลี่ยนก็จะมีชื่อซ้ำกันกับวงดนตรี J-Rock ในตำนานอย่าง X Japan โดยล่าสุดคุณโยชิกะซึ่งเป็นหัวหน้าวงและเป็นผู้ก่อตั้งวง X Japan สังเกตเห็นว่า X Japan นั้นกำลังเป็นกระแสไวรัลบน Twitter ในขณะนี้ เขาจึงได้ทวิตดักไว้ว่า ชื่อ X Japan จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าไว้แล้วนะ ซึ่งก็เริ่มมีผู้ใช้บางคนแนะนำว่า X น่าจะเปลี่ยนไปใช้ชื่ออื่นได้อย่าง X Nippon จนทำให้ Hashtag X Nippon กลายเป็นไวรัลตามไปด้วย สุดท้าย Twitter Japan ก็ต้องหาคำอื่นมาใช้แทนอย่างแน่นอน ซึ่ง Twitter Nippon หรือ Nippon Twitter ก็ฟังดูไม่เลวอยู่เหมือนกัน แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาแนะนำขำๆว่า คุณโยชิกิน่าจะไปคุยกับอีลอน มัสก์ดูเพื่อจะตกลงอะไรกันได้ เพราะดูแล้วว่าน่าจะคุยกันถูกคอ